เดี๋ยวนี้นะคะมีเห็น เข้าใจเห็นจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ขั้นฟังค่ะหมายความว่าขณะนี้เห็นจากการฟังรู้ว่าเห็นมีและเห็นก็ไม่มีรูปร่างเลยค่ะเห็นอย่างนี้แหละ เราไม่คิดมากค่ะธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ นั่นแหละคือเห็น ซึ่งจะไปจับต้องเห็นก็ไม่ได้ ไม่มีเสียงไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยแต่เป็นธาตุที่เกิดขึ้นเห็นกำลังเห็นเนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วทำอะไรเกิดแล้วเห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นความเข้าใจเห็นที่กำลังเห็นเนี่ยเริ่มมีบ้างไหมในขณะที่กำลังเห็น ตอนนี้รู้ละว่ามีเห็น และรู้ละว่าเห็นไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่มีเสียงไม่มีอะไร ไม่มีแข็งไม่มีอ่อนที่จะไปจับต้องเห็นได้เลยทั้งสิ้น เห็นธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะคะกำลังเห็นนี่แหละมีจริงๆเพราะฉะนั้นก็เห็นเป็นแต่เพียงสิ่งที่มีจริงที่เห็นไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยทั้งสิ้นเข้าใจแค่นี้ จากขณะที่กำลังเห็น เรื่องราวของเห็นเป็นอย่างนี้และในขณะที่เห็นเห็นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกับเรื่องราวที่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นเริ่มรู้จักเห็น เข้าใจเห็นแล้วหรือยัง อันนี้ก็เป็นผู้ที่ตรง เพราะว่าปัญญามีหลายขั้น นี่ต้องเป็นความจริงนะคะจากปริยัติ รอบรู้ในสิ่งที่ได้ฟังคือเข้าใจจริงๆฟังแล้วก็เข้าใจ เพราะเป็นเรื่องของสิ่งที่มีจริงที่กำลังฟัง มั่นคงเมื่อไหร่มีปัจจัยพอที่จะทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เทียบกับความเข้าใจขั้นการฟังเนี่ยน้อยหรือมากเพราะว่ากว่าจะได้เข้าใจเนี่ยก็ต้องฟังมากในเรื่องของสิ่งที่มีจริงที่กำลังเห็น นานค่ะอาจจะหลายปีหลายชาติฟังมา กับการที่เริ่มจะรู้จักเห็นว่าจริงอย่างที่ได้ฟังมาเลย ทีละเล็กทีละน้อยต้องเริ่มจากน้อยอีกจากฟังน้อยไปหาฟังมากจากการเริ่มรู้ลักษณะของเห็นที่กำลังเห็นจากน้อยไปหามากยังไม่ใช่วิปัสสนา
ครับ
ยังไม่ใช่ความรู้ชัด นี่คือสาวก
ใช่
แต่ถ้าว่าผู้ที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเทียบกันได้ไหม กับขณะที่ บารมีที่ได้สะสมมานะคะด้วยการเป็นผู้ที่สละ แม้แต่สิ่งที่ให้ยากที่สุดก็ยังสามารถที่จะสละได้ เพื่อมีกำลังที่จะสละความไม่รู้และการยึดถือสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ หนทางหรือเปล่าคะเนี่ย ที่ว่าลึกซึ้งเห็นยากว่าเป็นหนทางจริงๆแม้ทีละเล็กทีละน้อยขณะนี้ค่ะก็กำลังสะสมไปที่จะให้เป็นหนทางที่จะทำให้สามารถสละความไม่รู้และการยึดถือสภาพธรรมะนั้นได้ ด้วยเหตุนี้นะคะขณะนี้ไม่ใช่วิปัสสนาญาณ